สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างใครหลายคนเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับคุณหนูรองเท้าแดงหรือว่าใครสักคนที่เหมือนกับรู้สึกแบบนี้ไหมไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ The Justice หมายความว่าอะไรผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับกำลังพยายามใส่รองเท้าสีแดงที่เขารักมันมากอ่ะมันก็เหมือนกับชาวราศีเมถุนตอนนี้แหละครับเหมือนกับคุณเคยรู้สึกไหมครับว่ารักใครสักคนหนึ่งสุดหัวใจอ่ะแม้ว่าจะต้องเจ็บแม้ว่าจะใส่มันไม่ได้แต่เราก็พยายามที่จะใส่มันพยายามจะรักพยายามที่ทำดีเพื่อคนที่เรารักหรือเข้าใจมันน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ The Justice ใบนี้เหมือนกับนิทานเรื่องคุณหนูรองเท้าแดงเลยที่เหมือนกับคุณพยายามมีความสุขในการที่รักใครสักคนหนึ่งพยายามทำดีเพื่อคนที่เรารักพยายามเชื่อมั่นในความรักมาตลอด ฉะนั้น The Justice ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมว่าเหมือนคุณเนี่ยยังเชื่อมั่นอยู่คุณยังเชื่อมั่นหัวใจเชื่อมั่นในความดีนะครับ ใครหลายคนเหมือนกับอดทนกับความรักมาตลอดไม่เคยไม่เชื่อมั่นในความรักเลยนะเชื่อมั่นในรักแท้เชื่อมั่นในความดีสิ่งที่ถูกต้องเสมอเลยฉะนั้น The Justice ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องราวกันมาเยอะคุณอาจจะทำอะไรเพื่อคนที่คุณรักมาเยอะยอมทนเจ็บเพื่อเขาจากที่ตัวเองเคยเหมือนเป็นปัญหาเพื่อเขาก็กลายเป็นเหมือนกับพยายามที่จะใส่รองเท้าคู่นี้พยายามเต้นกับมีความสุขกับความรักครั้งนี้ให้ได้ ฉะนั้น The Justice หมายความว่าตอนนี้ชาวราศีเมถุนอาจจะเจ็บอาจจะเสียใจหรือมีปัญหาความรักหรือโสดอยู่ก็ตามหรือไม่มีปัญหาก็ตามนะแต่ The Justice หมายความว่าคุณมีหัวใจที่ดีอ่ะคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในความรักคุณมีดวงที่เหมือนกับพบเจอความดีพบเจอความรักพบเจอเนื้อคู่อะไรแบบประมาณนี้เลยแต่ต้องผ่านความเจ็บปวดก่อนเสมอแต่ต้องผ่านความอดทนก่อนเสมอเลย ฉะนั้น The Justice ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมว่าอยากให้คุณเชื่อมั่นกับมันต่อไปอยากให้คุณอดทนใส่รองเท้าคู่นี้ต่อไปอ่ะเข้าใจนะว่าใครหลายคนอาจจะพูดคำนี้ว่ารองเท้านี้เรารักมันนะแต่เราใส่แล้วเจ็บรองเท้านี้มันสวยนะแต่เราใส่แล้วมันเจ็บอ่ะอาจจะไม่ยอมใส่มันอีกแต่ไพ่ The Justice ใบนี้บอกว่าอยากให้คุณลองดูก่อนอยากให้คุณลองใส่ดูก่อนว่าได้หรือไม่ได้ก็เหมือนกับความรักของชาวราศีเมถุนนะครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับ Knight of Swords อัศวินถือดาบเขียนข้อความไปหาเขาแต่ไม่กล้าส่งอยากจะคุยกับเขาแต่ก็ไม่รู้ต้องพูดว่าอะไรต้องทำยังไงดี ฉะนั้น Knight of Swords ใบนี้หมายความว่าผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งก็ตามที่มาดูคลิปนี้หรือเพศที่สามก็ตามนะชาวราศีเมถุนอยากจะส่งข้อความหาคนที่คุณรักอะแต่จะส่งจดหมายหาคนที่เขารักว่ายังรักกันอยู่ไหมยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่า ยังเชื่อมั่นในความรักของกันอยู่หรือเปล่ายังจำภาพในวันวานที่เราเคยดีต่อกันได้หรือเปล่า นะครับเพราะ The Justice หมายความว่าคุณอาจจะแต่งงานกันมาเคยเป็นคู่กันมาเคยมีสิ่งดีเหล่านี้ด้วยกันมาคุณอาจจะเคยดีต่อกันมาก่อนเคยเป็นภาพในวันวานที่เราเคยจับมือกันมาก่อนเคยสบายใจต่อกันเคยมีความสุขร่วมกันมาก่อน แต่ The Justice กับอัศวินถือดาบหมายความว่าตอนนี้ชาวราศีเมถุนไม่รู้ต้องพูดอะไรกับเขาดีอะนอกจากคำว่าอัศวินถือดาบครับ หมายความว่าใครสักคนอาจจะเขียนข้อความบอกเขาว่าอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจเราอะอยากให้เขาเข้ามารับฟังเสียงหัวใจเราแล้วกันว่าเรารักเขามากแค่ไหนเราคิดถึงเขามากแค่ไหน แต่ไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นอัศวินถือดาบขอทำนายแบบนี้ชาวราศีเมถุนจะส่งข้อความนี้ไปหาเขาก็ได้ว่าเราขอโทษนะที่ยังเป็นอย่างนี้เราขอโทษที่เราอาจจะไม่ดีพอเราขอโทษที่เราอาจจะไปเผลอทั้งทำอะไรไปผิดนะครับแต่เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมหรือจะส่งข้อความนี้ไปหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้ว่าเรากลับมารักกันอีกครั้งได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่ากลับมาให้อภัยกันได้หรือเปล่าหรือกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมหรือขอโทษที่ยังรัก นะครับที่ยังรักอยู่ขอโทษที่ยังเจ็บแต่ยังไม่ไปไหนอ่ะขอโทษที่ยังเชื่อมั่นยังเชื่อความรักของกันและกันอยู่แบบเนี้ยใครหลายคนอยากส่งข้อความไปหาเขามากมายเลยแต่เหมือนกับขยำข้อความทิ้งไม่กล้าส่งไปบ้างแหละกลัวจะไปรบกวนเขากลัวว่าจะไปทำร้ายเขา กลัวว่าจะไปสร้างปัญหากับเขาก็มีเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยเหมือนกับไพ่ใบนี้เลยครับ เด็กถือดาบไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแตกต่างกับสองใบนี้มากตรงที่ว่าเด็กถือดาบอะเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังดึงเชือกอยู่แต่เหมือนกับ ตัดรูปอันนี้ทิ้งไปอะปล่อยกันไปทิ้งกันไปอยู่ๆก็ตัดว่าวอันนี้ออกไปอะตัดรูปภาพปล่อยใครสักคนหนึ่งเดินจากไปเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลย เพราะฉะนั้นเด็กถือดาบใบนี้บอกชาวราศีเมถุนว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ๆเหมือนกับบอกเลิกคุณไปเหมือนกับคุณช็อกอะเหมือนกับคุณเหมือนกับไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวไม่ทันรู้ตัวว่าอยู่ๆเราก็เจ็บอยู่เราก็เสียใจอยู่เราก็ถูกทิ้งอะอยู่ก็ถูกทำร้ายอย่างเงี้ยทั้งที่เราเชื่อมั่นเชื่อใจเขามาตลอดที่เราคิดว่าการทำหลายๆอย่างเนี่ยเราทำเพื่อเขาแล้วนะเรารักเขามากแล้วนะเราทำดีเพื่อเขาแล้วนะพยายามแก้ไขปัญหาแล้วนะพยายามทำให้เขาเนี่ยพอใจแล้วนะแต่เหมือนกับอยู่ดีเขาก็ไม่พอใจอยู่ดีอยู่ดีเขาก็เหมือนกับบอกเลิกบอกลาหรือไม่รักอยู่ดีอะต่อให้เราแก้ไขหรือดีแค่ไหนดีแค่ตายยังไงอะเขาก็ไม่รักอยู่ดี เพราะฉะนั้นเด็กถือดาบหมายความว่าคุณอาจรู้สึกเหมือนกับคนคนนึงที่เขาทำอะไรเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลยทำเหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเหมือนกับ มีสิ่งดีๆต่อกันมาเลยอะทั้งนั้นที่คุณอาจจะเคย support เขาเคยช่วยเหลือเขาเคยดูแลเขาหรืออาจจะเป็นการที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีกับเขาอะนะครับให้เท่าเทียมกับเขาให้เหมือนกับพยายามอยู่กับเขาให้ได้อะพยายามปรับเขาหาเขาแล้วอะแต่พอปรับเข้าไปพอยิ่งใกล้เขาเท่าไหร่เนี่ยเหมือนกับยิ่งไกลอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เหมือนกับ The Justice ครับ Knight of Swords แล้วก็เด็กถือดาบ ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้หมายความว่าชาวราศีเมถุนกับคนที่คุณรักเนี่ยอาจจะเหมือนกับเป็นคู่กันเป็นคนที่รักกันอะแต่เหมือนกับไม่รักกันเหมือนจะว่าสำคัญแต่มันก็ไม่ใช่อ่ะเหมือนจะอยู่ใกล้กันแต่เหมือนกับยิ่งไกลเหมือนส่งข้อความไปทำอะไรไปไม่มีค่าเลยอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกเหมือนกับคุณเหนื่อยนะที่ต้องพยายามส่งข้อความไปหาเขาเจ็บนะแต่ก็ต้องทนต่อไปเพราะรัก ใครหลายคนเป็นแบบนี้เลย ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ขอตอบเลยว่าชาวราศีเมถุนอาจจะเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้นะครับหรือเป็นตัวตนแบบนี้อาจจะผ่านเรื่องราวที่มันเป็นอย่างนี้มานะครับแต่ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ได้แล้วนะครับเพราะเด็กถือดาบเขาหมายความว่าคุณอาจจะเข้าใจความรู้สึกนะครับเจ็บปวดไปแล้วตัดใจไปแล้วเสียใจไปแล้วครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ฉันมาดูกันดีกว่าว่าใครก็ตามนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Hermit ใครก็ตามถ้าเกิดเลิกลากันไปไม่เกินหนึ่งปีอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันมาไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยไพ่ The Hermit หมายความว่าตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับลืมเรื่องราวที่ผ่านอะลืมเรื่องราวครั้งนั้นที่เราเคยดีต่อกันอาจจะเหมือนกับคนที่ยังหลงยังเหมือนกับอยู่กับตัวเองไม่แคร์เราทำอะไรที่ไปเหมือนกับคนที่เด็กถือดาบทำอะไรไปเหมือนกับไม่เคยรักกันไม่เคยผ่านอะไรกันมาไม่เคยรู้จักกันเลยอะฉันหมายความว่าสองใบนี้ทำนายคนรักที่มีปัญหากันไปนะครับถ้าเกิดเลิกรักไปไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์เขาอาจจะใช้อารมณ์รุนแรงกับคุณเขาอาจจะทำนิสัยเย็นชาเฉยชาหรือเพ้อพลั้งทำร้ายคุณไปโดยที่ลืมไปแล้วว่าเราเคยถ่ายรูปด้วยกันนะเราเคยผ่านเรื่องราวกันมานะเราเคยมีสิ่งดีร่วมกันมานะทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยผ่านอะไรกันมาไม่เคยรักกันเลยไม่เคยมีอะไรดีต่อกันเลยอะแต่เห็นไหมครับ The Hermit พอปล่อยเขาไปให้เขาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งให้แสงเทียนนำใจเขาให้เหมือนกับให้เขาอยู่กับตัวเองให้เขาหยุดพักให้เขาลองไปคิดดูเนี่ยเขาจะเห็นว่าหนังสือเล่มนี้มันก็วางอยู่ที่เดิมครับ นั่นหมายถึงว่าคนรักที่เลิกรากับชาวราศีเมถุนไปไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยนะครับหรือมีปัญหากันไปเนี่ยเขายังคิดถึงคุณอยู่ ยังคงเหมือนกับมองเห็นเรื่องราวเองเหมือนนึกได้ขึ้นได้เองอะปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาจะคิดได้เองปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาจะนึกถึงได้เองอะปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาจะรู้เองว่าเรื่องราวของเราครั้งนี้มันยังคงอยู่ที่เดิมไม่เคยไปไหนอะรอแค่เขากลับมาแค่นั้นเองอะ แต่ The Hermit ในที่นี้ครับถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินหนึ่งปีผมขอตอบเลยว่าคุณอาจจะเป็นเหมือนกับคนคนนี้ที่อยู่ได้แล้วพักผ่อนหย่อนใจมีความสุขได้แล้วอะการปล่อยวางการปล่อยเขาไปเนี่ยมันทำให้คุณรู้เลยว่าเขาอาจจะเหมือนกับ ไม่ได้เห็นคุณค่าไม่ได้เห็นความดีไม่ได้เห็นรักแท้ของเราเลยอะหมายความว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนเลยท่านว่าเหมือนคุณต้องตัดขาตัวเองทิ้งอะเหมือนกับหนูคุณหนูรองเท้าแดงอะ เหมือนคุณต้องตัดขาตัวเองทิ้งแม้ต้องเจ็บแม้ต้องเสียขาไปเสียส่วนสำคัญไปเสียหัวใจลงเองไปก็ตามนะแต่เห็นไหมครับคุณรักเขาอยู่ไหม The Hermit คุณไม่ว่าจะนานแค่ไหนชาวราศีเมถุนคุณยังรักเขาอยู่แน่นอนแต่อาจจะเจ็บจนต้องออกมาแต่ต้องเจ็บจนต้องตัดใจหรืออาจจะเจ็บจนเหมือนกับไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงนั่นเองอะ ฉันไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหนึ่งปีผมขอตอบเลยว่าคุณอาจจะต้องตัดใจอาจจะต้องตัดความเจ็บปวดต้องตัดหัวใจตัวเองต้องตัดขาตัวเองอะทั้งทั้งที่เรารักมันมากทั้งที่เราอยากจะอยู่กับมันอะทั้งที่มันคือความสุขของเราหรือหัวใจของเราอะแต่อาจจะต้องตัดใจนั่นเองแหละ นะครับหมายความว่าคุณอาจจะต้องตัดใจแล้วอยู่ได้แล้วเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจความสุขมากขึ้นปล่อยวางไปมากขึ้นแต่เห็นไหมครับไม่ว่าจะนานเพียงใดรักแท้ก็คือรักแท้ความรักมันยังคงอยู่ครับ ฉันขอตอบเลยว่าคุณอาจจะยังรักอยู่แต่หมดแรงแล้วเจ็บจนทนไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าแบบใครก็ตามเกิดเลิกรากันไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยคุณอาจจะเป็นเหมือนกับไพ่ใบนี้ก็ได้นะ ไม่ว่าจะตัดใจหรือยังไงก็ตามหรือเคยพยายามส่งข้อความหาเขาก็ตาม ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับส่งข้อความจนไม่รู้แล้วต้องส่งข้อความอะไรไปหาเขาอะ ไม่รู้ต้องพูดยังไงแล้วอะนะครับส่งข้อความไปหาเขาจนเหมือนกับไม่รู้ต้องส่งข้อความอะไรไปคุยกับเขาอีกหรือเหมือนกับส่งข้อความไปแล้วแต่เขาไม่ตอบก็มีนะ แต่เห็นไหมครับสามใบเนี้ยคือความรู้สึกของชาวราศีเมถุนที่เหมือนกับพอคุณทำอะไรไปอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกคุณแค่นั้นเองว่าพยายามทำนะครับพยายามไปเหมือนกับ The Justice อะพยายามใส่รองเท้าคู่นี้ให้ได้ก่อนพยายามอยู่กับความรักของตัวเองให้ได้ก่อนพยายามเชื่อหัวใจตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วต่อสุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุณทำดีที่สุดแล้วเนี่ย พอคุณ The Hermit เข้ามาพอคุณออกมาอยู่ที่ของคุณหรือปล่อยเขาไปอยู่ที่ของเขาเนี่ย มีไพ่ใบนี้ครับ ทำนายเลย The World ครับมันคือการปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดครับ เพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเดือนพฤษภาคมว่าวันนี้เดือนนี้คุณอาจจะมีการหลุดพ้นมีการเริ่มต้นใหม่มีการเกิดใหม่มีการกลับชาติมาเกิดอีกครั้งหนึ่งมีการที่เหมือนกับเห็นตัวเองแล้วว่าเราออกมาจากรองเท้าคู่นั้นแล้วนะเราออกมาจากความเจ็บปวดแล้วนะเราออกมาเพราะรักแท้นะไม่ใช่ไม่รักเราออกมาเพราะเขาทิ้งเราไปนะเราออกมาเพื่อยอมปล่อยคนที่เรารักไปนะแต่พอคุณทำปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ The World ครับ ทำนายชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมเนี่ยว่าคุณจะกลับมามีคุณค่ามากขึ้นนี่คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่นี่คือการกลับมาขอโทษ ฉันผมขอทำนายเลยว่าความรักของคุณที่คุณทิ้งใครสักคนหนึ่งไปหรือเดินจากใครสักคนหนึ่งไปไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยหรือเขาทิ้งคุณไปไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามนะ การทำผิดการทำนอกใจนะครับการตัดคุณไปการทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์หรือการนิ่งเฉยเย็นชากับคุณยังไงก็ตามนะหรือทำร้ายคุณมาบ่อยครั้งก็ตาม ไพ่ The World ครับเขาจะกลับมาขอโอกาสเขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่เขาจะกลับมาขอโทษคุณนะ เพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้ขอทำนายเลยว่าชาวราศีเมถุนครับมีใครสักคนหนึ่งที่เขาทำร้ายคุณไปแล้วเหมือนกับไม่เห็นคำขอโทษคุณน่ะไม่เห็นคุณค่าคุณในวันนั้นเนี่ยอยากจะกลับมาขอโทษคุณในเดือนนี้อยากจะกลับมาขอโทษคุณในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนปีนี้นะครับอยากจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่อยากกลับมาขอคืนดีแต่ว่าคุณเห็นไหมครับ คุณหลุดพ้นแล้วอะ คุณหลุดพ้นแล้วว่าคุณออกมาแล้วอะคุณเริ่มต้นใหม่คุณเกิดใหม่แล้วอะเพราะฉะนั้น The World ที่นี่หมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกรากันไปไม่เกินหนึ่งปีคุณอาจจะมีการกลับไปเริ่มต้นกันใหม่อาจจะมีการกลับไปขอโทษกันใหม่อาจจะมีการกลับไปขอคืนดีกันใหม่หรือไพ่ใบนี้บอกอาจจะเป็นการที่ชาวราศีเมถุนเองอ่ะ อาจจะลองส่งคลิปนี้ไปหาเขาดูอาจจะลองเหมือนกับพูดว่าเราขอโทษนะที่เรารักเขาอยู่ขอโทษที่เป็นแบบนี้ขอโทษที่รักเธอมากขอโทษที่ไม่ดีเหมือนใครอ่ะแต่ขอโทษนะที่หัวใจของเราเนี่ยรักเขามากกว่าใครนั่นเองรักเขามากที่สุดเท่านั้นเองอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับสำหรับใครก็ตามเลิกราคนรักไปเกินหนึ่งปีนะ ไพ่ The Hermit เข้ามากับ The World ครับขอทำนายว่านี่คือการกลับชาติมาเกิดการเกิดใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งที่มีคุณค่ากว่าเดิมตอนนี้เหมือนคุณหลุดพ้นจากความเจ็บแล้วหลุดพ้นจากความเสียใจหลุดพ้นจากการที่ใครสักคนหนึ่งที่มาเห็นคุณค่าคุณแล้วอะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินหนึ่งปีผมขอตอบเลยว่าคุณตัดใจได้แน่นอนคุณจะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีนี้เดือนพฤษภาคมตอนนี้เป็นต้นไปนี่คือเดือนแห่งการเกิดใหม่นี่คือเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่เดือนแห่งการที่กลับมามีเป็นตัวทองคำเห็นไหมครับมีคุณค่ามีเสน่ห์มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นหลุดพ้นจากความเจ็บปวดไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดอีกแล้วไม่ต้องกลับไปร้องไห้อีกแล้วอะนะครับแม้ต้องสูญเสียสิ่งที่เรารักมากที่สุดไปสูญเสียขาเราไปสูญเสียสิ่งที่เราอยากได้มันไปก็เหมือนกับคำพูดที่ว่า รองเท้าคู่นี้เรารักมันมากนะแต่เราใส่แล้วเจ็บอะสุดท้ายคุณก็ต้องเลิกใส่สุดท้ายคุณต้องออกมาจากมันหรือตัดขาตัวเองทิ้งเหมือนกับนิทานเรื่องคุณหนูรองเท้าแดงนั่นแหละ ฉันไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่าสี่ดาบหรือ Four of Swords ทำนายว่าสิ่งเหล่านี้คือการแนะนำชาวราศีเมถุนหลายท่านเลยว่าไพ่สี่ดาบครับเขาไม่เคยเห็นคุณนิ่งเฉยแบบนี้มาก่อนเลยนะเพราะเห็นไหมครับปกติคุณจะส่งข้อความส่งจดหมายไปหาเขาตลอด นะครับพยายามง้อเขาตลอดพยายามขอโอกาสเขาก็มีคอยดูแลเขาตลอดก็มีแต่เขาไม่เคยเห็นคุณหายไปเลยอ่ะฉะนั้นเกิดใครเลิกลากับคนรักไม่เกินเพิ่งเลิกกันมาหรือเพิ่งจบกันมาหลายคนเป็นแบบนี้เลยนะอาจจะเหมือนกับลองนิ่งดูซิลองหายไปดูซิลองหยุดส่งข้อความดูซิไพ่สี่ดาบใบนี้บอกชาวราศีเมถุนว่าไม่ว่าคุณจะเลิกลากันไปนานแค่ไหนก็ตามนะเขาอาจจะส่งข้อความมาขอโทษคุณ ในวันที่มันสายเกินไปหรือเขาอาจจะกลับมาแอบมองแอบส่งคุณเนี่ยสนใจคุณเนี่ยหรือเห็นคุณค่าคุณเนี่ยในวันที่คุณอาจจะออกมาแล้วเดินออกมาไกลแล้วหรือคุณอาจจะนิ่งเฉยไปแล้วหรือคุณเย็นชาไปแล้วอะเพราะสี่ดาบหมายความว่าเราเองก็เจ็บเราเองก็เสียใจเราเองก็ร้องไห้เหมือนกันนะเราเองก็เหมือนกับพยายามเต็มที่แล้วนะถึงออกมาได้เนี่ยถึงนิ่งเฉยแบบนี้ เพราะฉะนั้นไพ่สี่ดาบขอทำนายเลยว่าชาวราศีเมถุนเดือนพฤษภาคมครับ ถ้าใครเพิ่งเจ็บมาเพิ่งเสียใจมาผมขอตอบว่าคุณอาจจะลองส่งข้อความไปหาเขาถึงที่สุดทำให้ถึงที่สุดก่อนนะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนิ่งเฉยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกมาหรือตอนนี้คุณนิ่งเฉยได้แล้วหรือออกมาหรือหยุดพักกับความรักแล้วเนี่ยขอตอบว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย The World กับ The Justice อะความดีมันยังคงอยู่ครับความรักมันยังคงอยู่ความผูกพันมันยังคงอยู่ครับไม่ได้หายไปไหนเลยใครหลายคนจะคบเขามาหลายปีแต่งงานกันมีลูกกันก็มีหรือวางแผนสร้างอนาคตวางแผนแต่งงานหรือเป็นเนื้อคู่กันอยู่ก็มี เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกว่าคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายหรือนิ่งเฉยปุ๊บเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่มีคุณค่าหรือของแพงขึ้นมาทันทีเลยหรือกลายเป็นมนุษย์ทองคำขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหมครับกลายเป็นของที่ไม่สามารถหาซื้อได้กลายเป็นคนที่หายากกลายเป็น rare item ขึ้นมาทันทีกลายเป็นของ rare ขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองอะนะครับฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่ากลับมาเห็นคุณค่าตัวเองเมื่อไหร่หายเจ็บปวดนิ่งเฉยกับความรักได้เมื่อไหร่พอทำดีสุดแล้วพอทำเต็มที่แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะกลับมาตามหาคุณเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ นะครับเขาจะกลับมาคิดถึงคุณเขาจะกลับมาขอโทษคุณนะฉันถึงบอกครับมีใครสักคนอยากจะขอโทษคุณนะแต่วันที่คุณอาจจะออกมาแล้วเจ็บไปแล้ววันที่คุณไม่อยู่อะนะครับ มาดูไพ่ชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมแล้วก็การแนะนำกันดีกว่าไพ่ใบแรกขึ้นมาครับ Five of Wands หรือไพ่ห้าไม้เท้าครับใครหลายคนอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันเห็นไหมครับเรื่องคนอื่นก็มีคนนะครับอาจจะมีการมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางการนอกใจการใช้อารมณ์การพูดจาไม่ดีใส่กันการทะเลาะกันเรื่องอารมณ์แต่เห็นไหมครับเขาชี้หน้าเราอะเขาชี้บอกเราว่าอย่ามาทำแบบนี้นะอย่ายุ่งกับเขานะแต่เห็นไหมครับเขาอาจจะทำร้ายคุณด้วยอารมณ์อาจจะพูดจาไม่ดีกับคุณตอนที่เขามีคนอื่นอาจจะทำอะไรไปแบบนี้ทำอะไรไปด้วยอารมณ์ที่เด็กถือดาบเลยอะทำอะไรไปเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันทำอะไรไปเหมือนคนเหมือนกับเราเป็นอากาศเป็นสิ่งของเป็นคนที่ไม่มีค่าอะไรเลยอะ เพราะฉะนั้นห้าไม้เท้าใบนี้บอกว่าปล่อยเขาไปเถอะเขาอยากจะทำอะไรเราอยากให้เขาทำไปเถอะให้เขาด่าเราไปเถอะให้เขาว่าเราไปเถอะไม่ต้องไปสู้กับเขาหรอกนะครับเพราะเราอาจจะเป็นคนที่คนหนึ่งที่ ไม่ต้องไปสู้กับเขาหรอกหมายความว่าไงหมายความปฏิทินมันวางอยู่เห็นไหมครับปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเวลาผ่านไปวันเดือนปีผ่านไปเนี่ยเขาจะจำเองว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยรักเขามากแค่ไหนเคยทำอะไรกันมาตั้งมากมายเคยพบรอบกันมาตั้งกี่ปีเคยรักกันมาตั้งนานแค่ไหนเคยห่วงใยดูแลทนเจ็บกับเขาเนี่ยมาตั้งมากมายแค่ไหนแล้วหรือดีกับเขามากที่สุดก็คือคุณนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับทำนายแบบนี้เลย Six of Cups ทำนายความรักของชาวราศีเมถุนท่านว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกินหกเดือน ในกรณีแบบนี้ชัดเจนเลย ไม่เกินหกเดือนหรือหนึ่งปีนะครับ The Hermit อยู่ไหนเอ่ย The Hermit นะครับ ไม่เกินหกเดือนหรือหนึ่งปี ขอตอบว่าหกถ้วยครับ เขาจะกลับมาเป็นไพ่ The World จะกลับมาคืนดี จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ จะกลับมาเป็นเนื้อคู่กันอีกครั้งนึง จะกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่ง จะกลับมาเป็นเหมือนความถูกต้อง ความถูกใจ สิ่งที่ถูกต้องจะหวนคืนมานะครับ ความดีงามจะหวนคืนมาเพราะความรัก ความผูกพัน ดวงที่ยังเป็นคู่กันอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครเลิกรากันไม่เกินหกเดือนถึงหนึ่งปีนะ แต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนถึงหนึ่งปี ไพ่เหล่านี้คือการเกิดใหม่ การพบเจอความรักใหม่ การกลับมาอยู่กับตัวเอง การกลับมาอยู่ที่ของเรา การพบเจอความรักที่เป็นแบบเพื่อน การพบเจอความรักที่เหมือนกับคนที่อยากจะอยู่กับเราแบบมีลูกกันอะนะครับ สร้างชีวิตเป็นเนื้อคู่ชีวิต เป็นคนที่เหมือนกับรักแท้เป็นเหมือนกับเรา ฉันขอตอบว่าเกิดใครเลิกราคนรักมาหรือแบบหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหลุดพ้นจากเวรกรรมเนี่ย ขอตอบว่าคุณจะเจอความรักที่มันเหมาะสมกับคุณ พบเจอเนื้อคู่ของคุณจริงๆ พบเจอที่เหมาะสมกับเราจริงๆ ฉันขอทำนายแบบนี้ว่าดวงชาวราศีเมถุนท่านครับ ผมขอทำนายแบบนี้เลย ไม่ใช่แค่ชาวราศีเมถุนหรอก แต่หลายคนเนี่ยดวงคุณมีเนื้อคู่อยู่แล้ว แต่คุณต้องหลุดพ้นจากสิ่งที่มันทำร้ายคุณ เป็นเวรเป็นกรรมกับคุณ หรือเจ็บปวดหรือทำร้ายคุณมาตลอดแบบนี้ ถ้าเกิดเขาจะกลับมารักคุณแบบดีเหมือนเดิมไหมเนี่ย ไพ่ขึ้นมาบอกแล้วนะว่า ถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกินหกเดือนถึงหนึ่งปี นั่นคือเนื้อคู่ นั่นเพราะเรายังคู่กัน นั่นเพราะการเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ กลับมารักกันทันได้อยู่ แต่ถ้าเกิดมันเกินจากนี้ คุณมีตัวเลือกมากกว่านั้นครับ คุณเป็นผู้หญิงที่สามารถใส่รองเท้าที่ดีกว่านี้ได้อะนะครับ คุณมีเงินมากพอ มีชีวิตที่มีความสุข มีคุณค่ามากพอ ฉันไพ่ The World ในที่นี้ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยมีคุณค่า เราไม่ใช่คนที่ไม่มีค่าอะไรนะ อย่าทำตัวเองให้มันต้องได้ค่าด้วยการที่ไปใส่รองเท้า คู่เนี้ยนะครับ คู่ที่มันไม่แพง คู่ที่มันถูกๆกับเราอะถ้าเกิดมันไม่ใช่ของเราจริงๆก็อย่าไปใส่มันอะแต่เห็นไหมครับ คุณหนูรองเท้าแดงอะถ้าเกิดคุณยังรัก ยังใส่ใจ ยังผูกพัน ยังเจ็บเพราะเขาได้อยู่ ยังอดทนได้อยู่เนี่ย จงทำแล้วเถอะ ทำให้สี่เดือนนะครับ ทำให้เสียใจ ใครที่เพิ่งเลิกกันไปไม่เกินสี่เดือนหรือหกเดือนเนี่ย ทำไปเถอะ อดทนอีกสักประมาณสี่เดือนก็ได้ อดทนมาอีกสองเดือนก็ได้นะครับ แล้วทำแล้วเสียใจ ทำให้เจ็บปวดดีกว่าไม่ทำอะไรเลย แล้วก็เจ็บ แล้วก็เสียใจอยู่ดี นั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าเด็กถือเหรียญครับ ไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีเมถุนท่านว่าคือเด็กถือเหรียญ ถ้าเกิดใครยังไม่เพื่อนกันอยู่ยัง add โซเชียลกันอยู่ ขอทำนายว่าเขากำลังแอบมองแอบส่องคุณอยู่เห็นไหมครับ แต่ไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้บอกว่าพยายามส่งข้อความไปหาเขา ถ้าเกิดคุณคิดว่าส่งข้อความไปหาเขาหรือไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย แต่อยากให้คุณเนี่ยเด็กถือเหรียญน่ะ อย่างน้อยก็กดไลค์ อย่างน้อยก็กดถูกใจ อย่างน้อยก็เหมือนกับไปคอมเมนต์พูดคุยกับเขาหรือหรือคุยกับเขามันผ่าน หรือทักเขามันผ่านก่อนก็ยังดีอ่ะ ให้เขาเห็นเราอยู่ในสายตาก็ยังดีนะ เพราะฉะนั้นเด็กถือเหรียญหมายความว่าถ้าเกิดใครพยายามรักษาความรักได้อยู่ หรือยังติดต่อเขาได้ หรือยังพูดคุยกับเขาได้อยู่ หรือทำตัวเองให้เขาเห็นได้อยู่เนี่ย จงทำให้เขาเห็นเถอะ จงทำให้เขาเห็นคุณค่า ทำตัวเองให้มีคุณค่า ทำตัวเองให้มีเสน่ห์ การทำตัวเองให้มีความสุข การทำตัวเองให้เหมือนกับ ดูดีขึ้น มีพลังงานที่ดีขึ้น แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหันมาดูดูคุณเอง เพราะเขากำลังแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะครับ ผมขอทำนายแบบนี้นะว่า คนรักของชาวราศีเมถุนมีการแอบมองแอบส่ง รู้ว่ารักแท้ แต่จะกลับมาขอโทษในวันที่มันสายเกินไปอะนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายครับ บทสรุปความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมก็คือทำนายว่า Two of Cups หรือไพ่สองถ้วย ทำนายง่ายเลยครับ คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน ฉันขอทำนายว่าชาวราศีเมถุนกับคนที่คุณรักเนี่ยใจของคุณสองคนยังรักกันอยู่นะ รักกันแต่เหมือนกับทะเลาะกัน รักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ รักกันแต่ไม่เข้าใจกัน รักกันแต่เหมือนยิ่งไกลอ่ะ ฉันไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนจะว่ารักกัน แต่ไม่รักกันนะเหมือนจะว่าเป็นคนสำคัญแต่มันไม่ใช่อ่ะ แต่เห็นไหมครับคุณสองคนน่ะหัวใจของคุณสองคนยังมีต่อกันอยู่นะ คุณรักเขาแค่ไหนเขาก็รักคุณเท่านั้นน่ะ เหมือนคุณยังรักกันอยู่ เหมือนคุณยังเชื่อมต่อกันอยู่อ่ะ แต่ไพ่ใบนี้บอกสองถ้วยครับ ถ้าเกิดเรายังรักกัน มันก็ยังไงก็ยังเป็นความรักอะครับ รักแท้ก็คือรักแท้ ฉันขอตอบแบบนี้ว่าคนรักที่เลิกรากันไปจะกลับมาเป็นคู่กันจะกลับมารักกันอยู่ เพราะหัวใจของคุณยังคู่กันเมื่อหัวใจของคุณยังเหมือนกับยังรักกันอยู่อะอาจจะมีปัญหาเรื่องมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง มีคนอื่นเข้ามานะครับ มีการนอกใจ มีการโกหก มีการทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ก็ตามนะ แต่สุดท้ายถ้าเกิดเป็นคู่กันยังไงก็เป็นคู่กันนะคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน แต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักมาเกินหนึ่งปีหรือโสดอยู่ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ ขอตอบว่าคุณจะพบเจอความรัก พบเจอความรักที่ถูกต้อง พบเจอความรักที่เหมาะสม พบเจอเนื้อคู่ พบเจอคู่แท้ ตั้งแต่พฤษภาคม ปีนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนั่นแหละ มีดวงเจอเนื้อคู่ มีเจอดวงเจอคู่แท้ แต่ถ้าเกิดไม่เจอคู่แท้ คุณก็จะเจอความรักที่เหมือนกับการกลับชาติมาเกิดการเริ่มต้นใหม่อยู่ดี ไม่ช้าก็เร็วคุณก็ต้องเจออยู่ดีครับ ขอตอบแบบว่าดวงมีเนื้อคู่อย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นมาดูไพ่ของคนรักชาวราศีเมถุนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจะเห็นว่าคุณทำอะไรเพื่อเขามากขึ้น อยากจะให้คุณเปลี่ยนเป็นเหมือนกับคนอื่น อยากให้คุณเปลี่ยนเป็นคนอื่น คนที่ดีกว่า หรือคนที่เขารักรักนะครับ หรือคนใหม่ เพราะฉะนั้นเด็กถือถ้วยใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าคุณอาจจะเป็นคนเดิมๆที่เขาเคยรักนั่นแหละ แต่เขาต่างหากล่ะที่ไม่เหมือนเดิม แต่หัวใจของเขาต่างหากล่ะ หรือเพราะว่าใจเธอต่างหากล่ะที่ไม่เหมือนเดิม ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคุณควีนถือดาบครับ ชาวราศีเมถุนท่านคนรักคุณอาจจะเย็นชาเฉยชากับคุณไป หรือทำร้ายคุณไปก็จริงนะ แต่เห็นไหมครับควีนถือดาบ เขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์ แต่หัวใจของเขาเนี่ย เขาอาจจะลืมไปหรือเปล่าว่าเราเคยรักกันเพราะอะไร ลืมไปหรือเปล่าว่ารักกันที่ตรงไหนอ่ะ ฉันเดี๋ยวปล่อยเขาไปคิดนั่นแหละนะครับ พอไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเด็กถือเหรียญครับ สุดท้ายเขาจะรู้ว่าคนที่รักเขาจริงเนี่ย ก็คือชาวราศีเมถุนนั่นแหละ คนที่รักเขาจริง คนที่เหมือนกับดีกับเขามาตลอด หรือช่วยเหลือดูแลเขามาตลอด หรือเปลี่ยนแปลงเพื่อเขาขนาดเนี้ย ทนเขาขนาดเนี้ย ก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเองอะแหละ ที่ไปรักเขา ที่ไปรักคนใจร้าย ที่ไปรักราชินีน้ำแข็ง ที่ไปรักคนที่เขาทำร้ายเราเย็นชาเฉยชากับเราอะแต่เขาจะคิดได้เองครับ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามนะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ สามเหรียญหรือ Three of Pentacles อาจจะเป็นการพูดคุยกันไม่เข้าใจ หรืออาจจะเป็นการขัดแย้งกัน หรืออาจจะเป็นการที่เหมือนกับดีไม่พอ หรือเธอไม่พอสักทีอะหรือไพ่ใบนี้บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของคนสามคนที่เหมือนกับรักสามเศร้า ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายครับ ไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมว่า becoming braver พยายามเป็นเหมือนกับคนที่เข้มแข็งเอาไว้นะ คุณอาจจะเหมือนกับร่างกายภายนอกไม่เป็นอะไรอะแต่หัวใจของคุณอาจกำลังร้องไห้ หรือใครสักคนหนึ่งตอนนี้กำลังอกหักเสียใจร้องไห้อยู่ แต่ไพ่ใบนี้ว่าจงเข้มแข็งและผ่านไปให้ได้นะ จงเป็นเหมือนกับคุณหนูคุณรองเท้าแดงที่พยายามเหมือนกับ ต่อให้ใครจะมาทำร้ายเราต่อให้เขาจะมาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจหรือตัดเราไปเนี่ยหรือแม้จะทิ้งเราไปหรือตัดหรือจะทำร้ายเราแค่ไหนแต่คุณก็ยังมีความสุขแต่คุณก็ยังเชื่อมั่นในความรักด้วยหัวใจที่เข้มแข็งของคุณนั่นแหละด้วยหัวใจที่เป็น brave heart หรือ becoming braver เป็นคนที่เข้มแข็งให้ได้และอดทนให้ได้และผ่านไปให้ได้นั่นแหละมันคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ลงอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ